อ่าวันนี้นะครับเรามารีวิวรถของคุณตาหน่อยนะครับ อ่าเป็นเวฟร้อยสิบไอตัวสตาร์ทมือปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดนะครับตัวนี้ สามร้อยสามสิบกิโล อ่า ใช่ธรรมดานะครับ
อันนี้ที่ได้แค่โล
อันนี้ขี่ได้สามร้อยสามสิบกิโล ขี่ไปไหนมั่งนี่ฮะ
คือไปนู่นแหละพันธโน
ตี โอ้ไปแต่ที่นู่นเองเนาะไอ้คันเก่าไปไหน
มันเก่าอะไรมันชนกันนี่นี่มันหักอันนี้ไง
นี่หากันไหน นักเลงรถอีกคนนะครับนี่
ไอ้
พี่ๆน้องๆรู้ไหมนี่จะเอามาใส่โลนะครับแต่ผมห้ามไว้ก่อน
เนี่ยนี่แหละ นี่หัก
อ๋อฮักฮักไอ้แกนสตาร์ทบอก
เออ
ตีแล้วรถอยู่ใสนี่
รถไอ้ เอ๊ะคู่มือจังอยู่ข้างในหลักเขาเอา
เอาไปซ่อมที่อื่น
ซ่อม ซ่อมเมื่อไรไม่รู้ไม่ได้ถามเขา
นี่
หักหักใจในเรียนน้องงานมันไม่เสียหรอก
นี่เออ ขับรถไหมนี่ละ เนาะสบายเนาะ เออ อ่า จะมาใส่ล้อโลนะครับแม่ ผมห้ามนะครับไม่ให้ใส่นะครับ นี่ ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ อยากได้สีไหนสวยนะครับว่างั้น อ่ามาเทียบมาเดินมาจับดูนะครับ ผมห้ามไว้นะครับไม่ให้ใส่นะครับ อ่าใช่ธรรมดานะครับ จะมาใส่ล้อจะมาใส่ขอบล้อสีนะครับ มาถามช่างนะครับว่าเอาสีอะไรดีนะฮะ เข้ากับรถ ไหนตะมิดเอาถุงมาเดี๋ยวใส่ให้ใส่ถุงมาใส่ตะกร้าเนาะ ยางนั่นนะ
ใครจะกล้า
แหมใช่ธรรมดานะครับ ฮะ เออเออเออ เออเออเออ นี่ เออธรรมดาสักที่ไหนนะครับตะมิด
รถกันไปไหนครับ
นักเลงหนองดุมนะครับนักเลงรถ อ่า นี่เห็นนะครับ ออกรถใหม่ ใช้สตาร์ทมือนะครับถูกต้อง มาแต่งซิ่งนะครับใส่ขอบลงขอบล้อ ผมห้ามนะครับบอกว่าจะเพิ่งแปลงสภาพเฉยๆนะครับ เลยนั่งคุยกันก่อนนะครับไม่งั้นได้ลงมือนะครับ เปลี่ยนขอบล้อเปลี่ยนยางนะครับ <laughs> อุ้ย อืม ธรรมดาที่ไหน
เสียรถและคันนั้นมา มาเปลี่ยนไหนล้อน้ำ ซึ่งนี่นะ อันนี้จะบาท
อันนี้คู่หนึ่งคู่หนึ่งห้าร้อยกว่า
ไปกับอันนี้นั่น
อืม อ่าขี่รถดูซ้ายดูขวาด้วยนะวัยรุ่น อ่า เดี๋ยววันหลังจะใส่ให้ดอก อ่า จะมาเปลี่ยนโลนะฮะ
ไปมอไซค์เนี่ย ไปเอง
ไปไปรถยนต์ ไปรถยนต์เอาขับรถยนต์ลงไปเลย นั่นแหละ มองซ้ายมองขวาเด้อ เออได้รถใหม่ด้วย อ่า สตาร์ทมือวะเออ สตาร์ทก่อนวะ เออไม่ยอมสตาร์ทแม่ใส่เกียร์ไปอ่าดีๆ อ่าเป็นยังไงนะฮะ วัยรุ่นบ้านผม จะมาเปลี่ยนขอบล้อนะครับ ผมไม่เปลี่ยนให้นะฮะ <laughs> บอกว่าอีกสักพักก่อนค่อยเปลี่ยนให้ ถ้าเป็นวัยรุ่นทั่วไปนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะฮะ บอกว่าอยากได้สีทองนะครับฟาคอนอ่านั่งจดจดจ้องจ้องตั้งนานนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักค่อยเปลี่ยนให้แก <laughs> อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ